ดึงลงมา ล็อกหลังนะครับพี่น้อง มาสูงนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมทั้งไม้ทั้งเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมสันหาเลาะทุ่งนานะครับเนาะก็มีกำลังใจให้คลิปไปเรื่อยๆแหละครับผมเมื่อนี้ก็จะพามา ไม้เป็นน้องครับน้องน้อยๆครับผมเป็นปลาพระอีโตกนะครับผมกับเป็นต้น ยางพงกับบลูดอก กลมๆกลมๆมีดอกครับผมประมาณเท่านิ้วซี่นี่แหละครับผมเท่านิ้วมือนิ้วซี่เนี่ยครับเนาะ เป็นไม้ปลาพระอีโตกครับผม ก็เนื้อก็จิตกก็ป้ามาตกอันนี้สีใส่เป็นไม้ทรงนะครับไม้ทรงลงหูนะครับผมหดมากับพอหูพอดีแล้วครับหูผมยังงามครับหูนี่ครับผม เห็นไหมครับพี่น้องหูงามได้แล้วครับหูนี่ อยู่แน่นอนครับเหลือมมงมงอยู่ครับผม เดี๋ยวมาตกพร้อมๆกันเลยครับผม ไม้นี่เดี๋ยวดีใส่หญ้าทรงเข้าไปในหูนะครับผม นี่ครับหูนะ ยัง หูงามครับผมหูนี่ ทรงเข้าไป ให้ได้เลือกที่สุดครับ ตอนนี้เขาแง่เข้าไปได้ ทางเฮียก็กินเลยนะครับผมถ้าพวกกินก็แสดงว่ามันยังตื่นอยู่ครับผม เดี๋ยวคอยมาเบิ้งมาลุ้นน้ำกันครับผมว่าจะได้ยักโตครับไม้นี่ครับผม หูงามนะครับหูนี่ ออกมานี่หูนึงครับผม ก็ไม่ได้ตกตกหูเดียวนะครับตกหูที่มีหน้ามาเปิดเพราะมันเป็นหูบนนะครับผม ใส่ยาส่งเข้าไปให้เลิกประมาณคืบกว่าๆนะครับผมความยาว แต่ก็ยังมาติดตามเบิ่งผลงานน้ำกันว่าจะได้บ่เดี๋ยวว่าจะลงหน้าดินน้ำครับผมใส่ไว้หน้าดินน้ำลองเบิ่งครับผมหาหมานครับเป็นเงียไก่นะครับผม มาติดตามผลงานน้ำกันครับ ขอ หาหูปลาไหลกันครับผม ไม้ดีสวย สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะจะเป็นกำลังใจให้คลิปไปเรื่อยๆนะครับผมเมื่อนี้ก็ มาค่ำๆผมครับผมจะทุ่มนึงแล้วครับ ตอนนี้ พามายามมังเบ็ดตกหูปลาไหลไว้วังเทียงครับวังเว้นนะครับเนาะ จะไปตามเมืองตามรุ่นน้ำกันว่าสิได้ยักโตบ่ <laughs> จะได้กินบ่ล่ะครับผม ที่ปลาไหลงามๆเอาให้ผมบ่เนาะนี่ครับพี่น้อง ไม้ก็ดีอยู่เด้ครับไม้ดีไม้งามอยู่ แต่ผู้รู้ว่ามีปลาไหลอยู่เปล่า ต้องติดตามเมืองครับผม เสียกมันเข่งแล้วนะครับผมโอ้งามอยู่ครับผม เอ้ยหู มีหูงามหลายหูอยู่ มีมีคนตกอยู่ เส้นหน้าดินไว้บ่กินนะครับ ถึงว่ากินมาหลัง บ่กินนะครับ บ่บ่เข่าครับพี่น้อง หลังในหูงามเลยละครับ บักยังงามครับผม แต่บ่กิน นี่หลังนี้ก็งามเลย กินไปหน่อยหนึ่งเลยครับผมดึงเสียกหน่อยหนึ่งครับ มาอยู่นะครับพี่น้อง กินอยู่ จังไรเนาะนี่ครับ <laughs> มันมีซีรีอยู่เลย อะไรมันกินฉลาดอยู่แต่มันบ่แม่นว่าสิได้ทุกตัวทุกหู้นะครับ เป็นว่าก็ได้ พอหู้มันก็จริงอยู่ ตอนมีคนตกแล้วอ่ะคนมันกวนโคตรกวนแล้วเนาะ มันก็อยากฉลาด นี่หู้นี่ก็งามครับนี่นี่ ว่าจะบ่เหลือแล้วครับหู้นี่งามเลยล่ะแต่บ่กิน เสียกนิ้วเก่าอยู่ครับพี่น้อง เสียกบ่เข่งครับ แต่มันกินต้องเข่งจักหน่อยนะครับเนาะ เสียกยัง ย่อนย่อนอยู่ ไม้ก็ดีครับ เป็น หนอง หนองเก่าๆเป็นพักวิโตก เอออย่างนะครับเนี่ย โอ้ถือจก โอ้หนู อยู่นะครับ ตัวเงินตัวทองจกปลาไหลผมขึ้นมากิน เงียบครับ บางครับผมบางโตได้ตัวนึงครับผม ยังเบิดเดี๋ยวไปเบิ่งฟังผลต่อครับ มาลุ้นกันต่อฟังสิครับผม ฟังที่หูห้ามหลายหูอยู่ได้ครับ จะกินให้ผมบ่ อืมก็บ่กินครับผมหลัง หูงามอยู่ได้ครับ อยู่ใต้น้ำ จะคือบ่เนี่ยครับพี่น้อง นี่ ตะกวด ดึงเอาเงี้ยผมไปกินนะนะเอาเงี้ยแล้วก็ปลาไหลผมไปกิน นี่ นี่ อืม นี่ กินครับผมกิน จะเป็นปลาไหลได้น่าจะเป็นปลาไหลครับนี่ อยู่หรือเปล่าเนี่ยสองหลังเนี่ย เป็นน่าจะเป็นหู้เดียวกันครับพี่น้อง ตึงเปี้ยแล้วนะครับ นี่ ผมว่าน่าจะอยู่ครับผมมีรุ่นครับเดี๋ยวมารุ่นเมืองน้ำกัน ได้บ่ โอ้กิ้วครับเนี่ย โอ้โหเบิ่งเนี่ย ไหลครับผม พันลูอูเขา อยู่นะครับหลังเนี่ย พันเสียกกิ้ว ดึงลงมา ล็อกหลังนี่นะครับพี่น้อง มาสูงครับ โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้งามนะครับ อยู่นะครับตัวนี้ เหลืองเอ้ยครับผมอยู่ครับผม วันสิบอยู่ มาแล้วครับผมสอง สองตัว ก็ไม่ผิดหวังครับผมไม้นี้ ไม้นี่ก็ได้ สองตัวอยู่ ลุ้นกัน สองหลังสุดท้าย เป็นไง ตานี่วะ หลังนี้ก็ยังอุโมงค์นี่ครับผมเห็นไหม จึงปืนอยู่ บกกินนะ แล้วก็ถ่ายนี่ก็งามเลย โอ้ผมกินครับผมก็มาก็ฝากไลค์ฝากแชร์ครับผมฝากช่องสันหาเลาะทุ่งนาด้วยนะครับผม อืม มาเลยอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะไม่ได้พลาดโอกาสดีๆจากพันสันครับผม ห้ามหากินคำคำคืนครับผม นี่แหละได้สองตัวครับตัวหนึ่ง งามนี่ครับตัวนี้ก็ได้ พอได้แกงพอได้ผัดอยู่ครับผม